สาวสายเปย์ซื้อรถหรูเซอร์ไพรส์ชายที่ชอบได้เฟอร์รารี่คืนแทนคำขอบคุณ เป็นที่ฮือฮากันอย่างมากหลังจากที่มีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์กันอย่างมากมายสำหรับรถสีชมพูที่ถูกจัดอยู่ภายในกล่อง ที่เต็มไปด้วยลูกโป่ง จอดอยู่หน้าประตูมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน เป็นที่ถูกจับตามองกันอย่างมากมายสำหรับนักศึกษาที่เดินผ่านไปมา โดยหน้ากล่องได้มีข้อความแปะไว้ว่า ของขวัญคริสต์มาสสำหรับรุ่นพี่เฉีย เมอรี่คริสต์มาส สุขสันต์ครบรอบอายุ 23 ปี ต่อมาก็เป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ว่าต้องรวยเบอร์ไหนถึงมีเงินซื้อรถหรูได้ขนาดนี้ ซึ่งต่อมาก็ได้มีการแชร์ภาพต่อออกมาว่า หนุ่มที่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นั้น ได้มีการเซอร์ไพรส์ของขวัญกลับให้กับหญิงสาวรายนี้ เป็นรถซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่สีชมพูทั้งคัน พร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่า เฉียอายุ 23 ปี ถึงหลินหยวนอายุ 22 ปี